สวัสดีค่ะพี่หนุ่มหนูชื่อจุดๆๆหนูอายุยี่สิบก่อนหน้านี้หนูทำธุรกิจออนไลน์ค่ะทำตั้งแต่หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วโอ้โห อยู่มสองนี่น่าจะประมาณสิบสี่แล้วก็ปัจจุบันอายุยี่สิบปีก็ทำมาหกปีมันดีมาตลอดเลยค่ะ จนหนูสามารถมีแฟนเพจที่มีผู้ติดตาม ห้าแสน กับ สองแสน ก็คงจะมีสอง สองแฟนเพจอะนะ หนูอยากเล่าปัญหาเลยคือตอนนี้หนูเป็นหนี้อยู่ค่ะ เริ่มจากหนูไปกู้เงินให้คุณพ่อไปทำโรงงานค่ะเพราะก่อนหน้านั้นพ่อโดนพิษโควิด แล้วหนูก็ใช้เงินเก็บ แล้วก็เงินลูกค้าให้คุณพ่อไปหมด สามแสน กว่าบาท คุณนึกภาพตามเนาะเด็กอายุสิบสี่ปีเริ่มต้นค้าขายของผ่านทางออนไลน์เปิดแฟนเพจ หกปีเต็มๆมีเงินเก็บ สามแสน นี่ไม่เลวเลยนะ ถือว่าน้องคนนี้เป็นน้องมาเป็นเด็กที่ขยันทำมาหากินนะคือแววดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ให้เงินคุณพ่อไปหมดเลย สามแสน กว่าบาทให้คุณพ่อไปเปิดไปทำโรงงาน จากนั้นหนูก็หมุนมาเรื่อยๆจนตอนนี้หนูหมุนไม่ไหวแล้วค่ะคุณพ่อก็ขอให้หนูกู้เงินให้ หนูก็ถามนะคะ ว่าพ่อจ่ายได้ไหมจ่ายได้หรือเปล่าพ่อก็ตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะว่าจ่ายไหวหนูก็เลยไปกู้นอกระบบมาค่ะจนตอนนี้คุณพ่อไม่สามารถที่จะจ่ายได้เลยสุดท้ายภาระมันก็ตกมาที่หนูแน่นอนเพราะหนูเป็นคนไปติดต่อขอยืมเงินเข้ามา หนูต้องหาเงินใช้หนี้แทนค่ะ จนหนูเอาเงินลูกค้ามาหมุนทำให้หนูเสียเครดิตในการส่งสินค้าล่าช้าโอ้โหอันนี้ ไม่ควรทำเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันกระทบไปหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะหนูใช้หนี้นอกระบบให้สองที่หนึ่งที่ใช้วันละพันกว่าบาทเป็นผ่อนแบบลดต้นลดดอกแต่อีกที่เป็นดอกลอยเลยค่ะซึ่งตอนนี้จากยอด ห้าหมื่น จะกลายเป็นยอด หนึ่งแสน แล้วค่ะก็มีหนี้ประมาณเกือบเกือบแสนนะแล้วเป็นนอกระบบนี่ถือว่ามันหนักมากนะครับหนูตันมากเลยค่ะไม่รู้จะทำยังไงมันทำให้หนูรู้สึกไม่ดีแล้วทำให้หนูไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้ในทุกๆวันหนูขายของแต่ละวันขายดีมากๆแต่กลับต้องเอามาใช้หนี้ค่ะหนี้ตรงนี้มันเยอะเกินความสามารถของหนูหนูต้องหยุดเรียนเพื่อที่จะหาตังค์ใช้หนี้ค่ะอยากให้พี่หนุ่มช่วยอ่านและช่วยหาทางออกด้วยนะคะหนูดูพี่มาหลายคลิปแล้วค่ะแต่เพิ่งมีโอกาสที่จะติดต่อพี่มาหนูคิดว่าหนูจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อนแต่ตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วค่ะหนูเหนื่อยกับหนี้นอกระบบที่ดอกมันลอยขึ้นเรื่อยๆอันดับแรกก่อนเลยนะครับเล่าเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการจัดการเงินก่อนละกันนะสิ่งที่มันอันตรายมากเลยสำหรับน้องคนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการเอาเงินของกิจการไปช่วยเหลือซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นเงินที่ลูกค้าจ่ายมาไม่รู้อาจจะเป็น pre-order สั่งของหรืออะไรต่างๆสิ่งนี้คือสิ่งที่น้องจะต้องเลิกทำและไม่ทำเด็ดขาดต่อจากนี้ความหมายก็คือต่อให้คุณพ่อจะต้องธุรกิจล้มไปหรืออะไรก็ตามจะต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นหนูไม่ได้อกตัญญูธุรกิจที่ดีมันจะต้องสามารถจ่าย ค่าใช้จ่ายต้นทุนนะรวมไปถึงต้นทุนทางการเงินอย่างเช่นดอกเบี้ยต่างๆด้วยตัวมันเองได้ถ้ามันจ่ายไม่ได้แสดงว่าธุรกิจนั้นมันอยู่ไม่รอดแล้วโดยธรรมชาติของมันโอเคไหมฮะคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามธุรกิจเรากู้เงินเพิ่มแล้วเงินนั้นไม่ได้จ่ายไปกับการซื้อวัตถุดิบมาผลิตสินค้าเพื่อจะสร้างรายได้แต่เรากู้มาเพื่อจ่ายกับรายจ่ายเก่าๆเงินค่าจ้างที่ติดค้างลูกน้องมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีแล้วกู้เข้ามาเพื่อเอาเงินมาจ่ายหนี้ที่มันเป็นหนี้คงค้างอื่นๆอันนี้นี่โคตรไม่ดีกว่าเมื่อกี้อีกดีที่สุดคือกู้มาแล้วเอามาลงกับต้นทุนการผลิตแล้วทำออกมาเป็นสินค้าขายอันนี้ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไปต่อได้กู้มาเอามาจ่ายเงินเดือนลูกน้องให้เขามีกำลังใจทำงานของเขาต่อยังพอไหวแต่ก็ไม่ได้ดีแต่ถ้ากู้มาเพื่อจะจัดการหนี้สินเดิมๆอันนี้เฮงซวยที่สุดแต่สิ่งที่คนทำธุรกิจมักจะคิดเหมือนกันเลยคือกูไม่ยอมถอยหลังหกล้มตายดีกว่าแพ้ซึ่งจริงๆไม่ใช่ฮะการทำธุรกิจแพ้ดีกว่าตายฮะเพราะฉะนั้นต้องคัดลอสเป็นว่ามันไปไม่ได้หยุดจบดีกว่าไหมเอาอุปกรณ์ทรัพย์สินอะไรต่างๆขายออกไปดีไหมเหลือเงินใช้หนี้อ่ะมันอาจจะน้อยลงก็ได้ผมเองเนี่ยได้ประสบการณ์ตรงนี้จากตัวเองในตอนที่ครอบครัวเป็นหนี้สิบแปดล้านแล้วก็พยายามจะให้ผมช่วยผมก็พยายามจะกู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาช่วยมันคือภาพของการกู้เพื่อจะเอาเงินไปผ่อนอีกที่หนึ่งเลยมันไม่ได้ทำให้กลไกของธุรกิจมันเคลื่อนไปสุดท้ายก็เลยพังพินาศตัวเองก็เป็นหนี้อีกสองล้านจากสินเชื่อบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดแล้วก็สินเชื่อบุคคลสิบเจ็ดรายการกลายเป็นร้านเจ๊งกูเจ๊งด้วยหลังๆลูกศิษย์มาปรึกษาเป็นหนี้สามสิบกว่าล้านผมบอกว่าแยกแยะเลยว่าธุรกิจอยู่ได้จริงหรือเปล่าถ้าหนึ่งธุรกิจมันมีหลาย business model แยกมันออกมาว่าบนอันเนี้ยธุรกิจนี้อยู่รอดให้มันอยู่ของมันปกติไปร้านก๋วยเตี๋ยวขายดีก็ขายไปร้านขนมหวานอยู่ไม่ได้ยาวกำไรจากร้านก๋วยเตี๋ยวมาช่วยมันทิ้งร้านขนมหวานนี่ออกไปต้องมาไล่เรียงกันแบบนี้นะล่าสุดนะมีน้องคนหนึ่งเป็นหนี้สามสิบแปดล้านเคลียร์ไปเคลียร์มาทั้งหมดเหลือหนี้อยู่แค่ประมาณสี่ล้านแล้วก็ขอทำการปรับโครงสร้างหนี้ในการจ่ายครอบครัวทำอาชีพใหม่ขึ้นมาเป็นกิจการใหม่เลยพอจะผ่อนหนี้เก่าคืนได้แบบสบายๆทำอย่างนี้มันอาจจะดีกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องเลิกทำคือการเข้าไปช่วยที่บ้านอันนี้ตัดทิ้งไปอันที่สองครับไม่แน่ใจนะว่าการที่เราเริ่มมีเรามีรายได้ต่อเนื่องเข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆช่องทางเนอะเรารับเงินผ่านทางไลน์นะอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะเข้าไปคุยกับธนาคารก็ได้นะครับเริ่มปรับเป็นการขอสินเชื่อเพื่อจะเอาสินเชื่อนอกระบบเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบแล้วเราสามารถผ่อนได้ต่ำลงตรงนี้น้องมีรายได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเอาบัญชีเอาสลิปเอาหน้าเพจของเราเข้าไปพูดคุยหรืออาจจะหาสินเชื่อที่มันกู้ได้แล้วดอกเบี้ยต่ำๆอ่ะอย่างเช่นตอนนี้ที่เขามีกู้กันอยู่เนี่ยนะฮะถ้าเรามีสถาบันการเงินลองเข้าไปคุยดูนะครับว่าเรามีแหล่งรายได้แบบนี้ลองสื่อสารดูว่าเราแม้เราจะเพิ่งยี่สิบแต่ว่าเราก็มีแหล่งรายได้ของเราแล้วก็ไอการทำมานานแบบนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยได้พอสมควรเพราะว่าท่านหนี้ประมาณ หนึ่งแสนเนี่ยแล้วเราโยกเข้ามาสู่ในระบบเนี่ยผมคิดว่ามันจะเบาลงไปได้เยอะเลยอันที่สามครับคงต้องวางการช่วยเหลือแล้วล่ะกับที่บ้านเราต้องมาดูแลเคลียร์หนี้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเราหาเงินมาเพิ่ม แล้วเอาไปให้เราก็จะมีภาระที่เพิ่มขึ้นข้อที่สามที่พี่อยากจะเตือนก็คืออย่าไปยึดติดกับคำว่ากตัญญูความหมายไม่ใช่ไม่ให้ไม่กตัญญูแต่การที่ไม่ช่วยกิจการครอบครัวมันไม่ใช่ไม่กตัญญูหรืออกตัญญูแต่ถ้าเราช่วยเกินกำลังเราไปจะไม่มีใครช่วยคนที่บ้านเราได้เลยเพราะสถานการณ์แบบนี้คือเราคนเดียวเท่านั้นพี่ก็คงไม่หวังว่าเราจะไปคุยกับพ่อว่าพ่อเบาเถอะพอเถอะยอมเถอะเพราะว่าคนที่สร้างธุรกิจอะไรขึ้นมาเขาก็จะมีความเชื่อว่าเขาจะเอากลับมาได้สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดของการทำธุรกิจก็คือเราเอาศักดิ์ศรีเอาหน้าตาของเราไปวางอยู่กับธุรกิจนั้นด้วยทำให้เราถอดตัวเองออกมาจากตรงนั้นไม่ได้การที่ต้องปิดมันมันคือการเสียศักดิ์ศรีปิดมันมันคือการเสียภาพลักษณ์เสียหน้าตาทำให้คนรู้ว่าเราเจ๊งซึ่งจริงๆแล้วไม่เลยถ้าหินมันหนักก็ไม่รู้จะแบกมันทำไมก็วางมันลงแล้วก็เดินไปตัวเบาๆปลิวๆแล้วเริ่มกันใหม่ set up อะไรกันใหม่อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นกลไกทางการเงินที่จะช่วยน้องได้คือเดินเข้าหาสินเชื่อในระบบหาสินเชื่อมาแล้วก็ดึงหนี้นอกระบบกลับเข้ามาแม้ว่ามันจะเป็นหนี้ที่เราไม่ไม่ได้ก่อแต่ก็ต้องยอมรับมันนะครับแล้วก็พยายามสู้ต่อนะเป็นกำลังใจให้สิ่งหนึ่งที่น้องมีก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นทำมาหากินอย่าไปหมดกำลังใจมันแค่เป็นความผิดพลาดจากการกระโดดเข้าไปช่วยคนที่เรารักเท่านั้นเองเราไม่ได้ผิดพลาดอะไรใหญ่โตและด้วยเวลาในชีวิตน้องๆน้องยังสามารถดึงทุกอย่างกลับมาได้สี่ปีสร้างแฟนเพจระดับ สองแสน ห้าแสน ได้ถ้าต่อจากนี้จะทุ่มเทใส่พลังลงไปเพิ่มอีกใส่ความตั้งใจลงไปเพิ่มอีกเราอาจจะทำได้มากกว่าแล้วก็สามารถจัดการกับตรงนี้ได้แต่อยากให้จัดการเรื่องหยุดหนี้ก่อนนะครับลองทำตรงนี้ดูก่อนนะครับได้ไม่ได้ยังไงลองหลังไมค์มาคุยกัน